เอาละทุกคนไปดู Galaxy A24 ด้วยกันดีกว่านะคะรอบนี้พัฒนาขึ้นจาก Galaxy A23 อย่างไรบ้างถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา อ่ะคุณผู้ชมนี่สังเกตเห็นอะไรไหมคะว่าสีสันจอเขาเป็นยังไงเอ่ย ติ้งตองสวยขึ้นนะคะ รอบนี้ชูจุดเด่นนะคะ 3 แบบอันแรกคือ Awesome Screen ก่อนก็คือจอเทพอย่างที่2นะคะก็คือ Awesome Speed นั่นเองก็คือความแรง แล้วก็อย่างที่ 3 คือ Awesome Camera หรือว่ากล้องดีนั่นเองนะ หลังๆมาเนี่ยซัมซุงมีการพัฒนาในเรื่องของการทำมือถือให้เขาเรียกว่าดีขึ้นนะคะในรูปแบบที่เป็นคล้ายๆกับว่าให้ประสบการณ์ที่ดีขึ้น มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างตัวของดีไซน์ก่อนรอบนี้หน้าจอยังคงเป็นแบบ Infinity V ก็คือเป็นจอติ่งหยดน้ำเนี่ยเหมือนเดิมเลย จะเรียก V ก็ไม่ V แล้วเดี๋ยวนี้มันโค้งๆเหมือนหยดน้ำมากกว่าก็เรียกกันง่ายๆว่าติ่งหยดน้ำแล้วกัน ส่วนดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็มีการพัฒนาขึ้นมานะ เอาตรงๆก็ให้คล้ายๆกับรุ่นพี่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ A23 เนี่ยก็จะคล้ายๆกับรุ่นพี่เหมือนกันก็คือ S Series นะคะรอบนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกัน แต่ว่าจะบอกว่าของจริงสวยมากเลย แต่กล้องเนี่ยถ่ายยากมากๆ เพราะมันสะท้อนหมดเลยคุณผู้ชมอ่ะอย่าว่ากันนะนี่นดุจจะบิดไปทางไหนก็สะท้อนนะคะ สะท้อนหมดเลย เอาว่าของจริงเนี่ยมันสวยมาก ข้างหลังเนี่ยมันจะกลายเป็นพลาสติกแบบเงาๆแทนนะคะ เป็นความแบบเงางาม สีเนี่ยเรียกว่าสี silver นะคะ สีเงิน ถามว่าสะท้อนแทนกระจกเราได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้สะท้อนแบบเหมือนกระจกขนาดนั้นนะแต่ในเวลาถ่ายมันสะท้อน แล้วก็จับเราด้วยมือได้ค่อนข้างจะง่ายนิดนึง อันนี้ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าของจริงสวยนะ แต่ในกล้องเนี่ยแอบถ่ายยากจริงๆนะ ต้องขออภัยมาที่นี่ด้วย โอเค กลับมาที่ตัวเครื่องกันบ้างคุณผู้ชม รอบนี้มีอะไรพัฒนาบ้างนะ เริ่มต้นจากการพรีวิวแบบง่ายๆนะคุณผู้ชม เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยนดุจก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเยอะมาก แต่ก็โหลดเกมมาแบบเพียบเหมือนกันนะ แต่ก็ยังไม่ได้เล่นแบบจริงจังมากขนาดนั้น คราวนี้สิ่งที่เราบอกเลยว่าคือน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยเบาถือง่ายนะคะ จับแล้วเนี่ยไม่ลื่น ไม่รู้พลาสติกข้างๆเขาทำด้วยอะไร แต่ว่าจับแล้วเนี่ยมันไม่ลื่น แต่ขอบจอเนี่ยอาจจะหนาไปหน่อยนะคะ รอบนี้เปลี่ยนมาใช้จอแบบ AMOLED Display แล้ว นั่นหมายความว่าสีสันจอจะสวยงามขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัด คราวนี้นะคะตัวจอเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูดีๆเนี่ยเอาพูดกันแบบเป็นรีวิวนะ เราจะเห็นว่าเขามีการสะท้อนของตัวกล้องเนี่ยอยู่อย่างเห็นได้ชัด นั่นแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าตัวนี้เนี่ยชั้นของจอระหว่างตัวกระจกกับตัว display เนี่ยอาจจะห่างกันมากนะอาจจะไม่ได้เคลือบลามิเนตมาแต่อย่างใดหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันสะท้อนค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าเทียบกับ AMOLED ทั่วไป แต่ว่าสีสันสวยงามมากนะคะสีสันเนี่ยสวยงามเลย ถ้าเทียบกันแล้วกับตัว LCD ตัวเก่าที่เป็น A23 เนี่ยยังไงก็มีความแตกต่างอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราซื้อเครื่องนี้ไปเราจะได้จอที่สวยขึ้นไหมใช่เราได้จอที่สวยขึ้นแน่นอน แต่มันอาจจะสะท้อนแบบที่คุณผู้ชมเนี่ยเห็นอยู่นิดนึงนะคะนิดนึงอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ให้ทราบตามนี้เลยเนาะนี่นะคะก็จะเห็นว่าสีสันเนี่ยการแสดงผลสีดำต่างๆเนี่ยคือสวยงามขึ้นกว่าเดิมเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยเหมือนกันนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อไปก็จะได้มือถือที่จอสวยกว่าเดิมแน่นอนนะจ๊ะอ่ะเรื่องแรกผ่านไปเรื่องจอค่ะ คราวนี้มาดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลากตัว toggle ข้างบนลงมาเนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของ Smart View มีให้กับเรานะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแบบเชื่อมต่อทีวีได้ ถ้าเป็นรุ่นถูกๆของ Samsung ชอบมาออกนะ แต่เดี๋ยวนี้ใส่กลับมาเกือบหมดแล้ว มี Quick Share นะคะ ให้ใช้ มี Nearby Share ให้ใช้นะคะ อันนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้เราสามารถใช้งานได้ Wi-Fi เนี่ยจริงๆรับได้ถึง Wi-Fi 5 GHz เลย อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วง ตัว CPU นะคะรุ่นนี้เลือกใช้ตัวของ MediaTek Helio G99 ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูคะแนน AnTuTu เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ย Snap 680 เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 207,000 นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยนะคะอยู่ที่ประมาณ 350,000ถึง 370,000 เลยนะ AnTuTu เนี่ยเยอะกว่าค่อนข้างมากนะ อันนี้ก็อยู่ที่มุมมองเพราะว่าเราคิดว่า MediaTek จะมีความแรงที่ CPU ที่เยอะกว่าก็จริง แต่ว่าถ้า GPU เนี่ยก็แรงเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เนียนตาเท่า Adreno นะคะแต่โดยรวมๆเนี่ยเราคิดว่าจะเลือก Snap 680 หรือ G99 เนี่ยก็ไม่ได้หนีกันมากสักเท่าไหร่นะคะในเรื่องของการใช้งาน แบตเตอรี่รุ่นนี้เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์นะคะ ส่วนหน่วยความจำภายในเนี่ยให้มาที่ 128 กิก แรมเนี่ยจะอยู่ที่ 6 กิก เพิ่ม micro SD card ได้ที่1เทราไบต์นั่นเองนะสำหรับลำโพงของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นลำโพงตัวเดียวนะคะในการใช้งานนะนี่เราเลือกอยู่ในช่วงของ Awesome Speed อยู่นะคะ เดี๋ยวเรื่องกล้องเนี่ยเดี๋ยวตามมาแน่นอนอ่ะล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองเล่น Eversoul ดูนะครับต้องบอกก่อนว่ากราฟิกตัวนี้นะดูปรับ low แต่ว่า frame rate เนี่ยปรับสูงไว้ เพื่อให้สามารถจะเล่นได้ลื่นที่สุดนะคะเพื่อสามารถเล่นได้ลื่นที่สุดลำโพงตัวเดียวเนี่ยเสียงดังฟังชัดใช้ได้เหมือนกันนะฮะตีไปสิลูกตีไป นี่ อันนี้ถ้าเกิดเราเปิด resolution แบบ low เห็นไหมคะเราก็จะสามารถเล่นได้ลื่น คือบางคนไปปรับแบบสูงไงก็ไม่ไหวอะไรเงี้ย low frame rate สูงโอเค หรือว่าเราจะปรับกลางแล้ว frame rate เนี่ยลดลงมาหน่อยนึงก็ได้ แล้วแต่มุมมองแต่ดูคิดว่าดูลื่นๆดีกว่าเพราะว่าแม้ว่าจะปรับ low ก็ตามเนี่ยแต่จะเห็นได้เลยว่าภาพต่างๆ ก็ยังสวยอยู่นะในเกมปัจจุบันนะฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรอาจจะลดเอฟเฟกต์ลงเท่านั้นเองนี่คือแบบ cutscene ต่างๆ นี่สวยงามมากโอ้ย ID น้องมีตัวนี้ด้วยนะดุดไม่มีอ่ะ โอ้เขามีหลายตัวที่ดุดไม่มีนะ ไม่ได้ละสาวกเกมกาชาแบบดุดต้องไปสุ่มซะละ นะอ่ะประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าถามว่าตัวนี้มันเล่นเกมได้ประมาณไหนเนี่ยก็จะประมาณอย่างที่เราบอกเลยก็คือประมาณกลางๆนะกลางๆ ไม่ได้เป็นมือถือแบบโอ้เล่นเกมเวอร์วังจี้จ้าขนาดนั้น แต่ก็ถ้าปรับ low ก็จะเล่นได้ลื่นแบบเมื่อกี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องกล้องถ่ายภาพกันบ้าง สิ่งที่เราชอบมากเลยคือคุณผู้ชมดูนะ กล้องหลังของเขาเนี่ยนะคะ มี Ultra Wide ให้กับเราด้วยนะคะ แล้วก็มีเลนส์หลัก แล้วก็มีเลนส์ macro เนี่ยอีก 2 ล้านพิกเซลนะฮะก็คือ main 50 นะคะ มี OIS กันสั่นด้วยนะ แล้วก็มี Ultra Wide 5 ล้าน มี macro 2 ล้านพิกเซล แต่ไม่มีเลนส์ depth ซึ่งปัจจุบันสำหรับนดุดเลนส์ depth มันไม่ค่อยมีประโยชน์อะนดุดว่าเขาก็ใช้ AI ประมวลผลกันแทบทั้งนั้นนะคะ ตัวกล้องถ่ายภาพนะด้วยความที่เป็น ตัว Helio G99 แน่นอนว่าเขาจะอัดนะคะวิดีโอได้ระดับเพียงแค่ Full HD แน่นอน เพราะว่า G99 เนี่ยจะได้ประมาณนี้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นชิปเซ็ตปานกลาง โหมดรูปถ่ายต่างๆนะคะ Portrait ต่างๆเนี่ยไปที่โหมดอื่นๆนะคะจะมีโหมด Professional ให้กับเรา Panorama นะคะอาหารกลางคืน Macro Slow Motion แล้วก็ Hyperlapse เนี่ยให้กับเราเนี่ยได้ใช้งานกันนะคะโอเคส่วนโหมด Fun นะคะโหมดนี้เนี่ยก็คือโหมด AR นั่นเองเดี๋ยวดูทำให้ดูคือจะบอกลักษณะเขาก็เหมือนกับแบบถ่ายรูปแล้วก็มีฟิลเตอร์โอ้โหกล้องหน้าโคตรชัดเลยว่ะคุณดูผู้ชมคุณดูอายไลเนอร์ที่เขียนไม่ตรงกันดูยังเห็นนะ เอาเรื่องอยู่นะกล้องหน้าตัวนี้เนี่ย13ล้านพิกเซลโอ้โห ชัดกิฟเลยแม่จ๋าชัดอยู่นะทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปถ้าดูอยากเล่นนี่มาเลย Bubble World เนี่ยคืออะไรขอลองเล่นหน่อยมาคุณผู้ชม คุณผู้ชมมาดูBubble World ไป นะ ก็ AR นะคุณผู้ชมนะ AR ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคะในความรู้สึกของการใช้งานของตัวนี้เนี่ยกล้องหน้าดีมากเลยนะคือว่าคมชัดมากแล้วก็กล้องหลังก็อย่างที่พูดไปนะคะ50ล้านยังไงเดี๋ยวรอดูรีวิวเต็มดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้างสิ่งที่ชอบก็คือเขาไม่ตัด Ultra Wide ออกเพราะเราจะเห็นได้เลยว่าหลายครั้งมือถือตรงนี้ราคานี้แบรนด์จีนเลยคุณผู้ชมพูดตรงๆนะตัดออกหมดเรียบรื่มเลยแล้วก็ตัวจอเนี่ยก็ไม่ได้ AMOLED Display แบบนี้ด้วยนะมันอาจจะไม่ใช่ CPU ที่แรงที่สุดหรอกเพราะว่าตัวเนี้ยก็คือมันก็แรงสุดใน 4G ของ MediaTek แหละเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกับมือถือที่บางเจ้าจะให้แรงกว่านี้ก็จริงแต่ว่าคุณ1คุณไม่ได้แน่นอนจอ AMOLED Display แบบนี้คุณไม่ได้2คุณไม่ได้กล้องที่ดีขนาดนี้แน่ๆนะคะ3ก็คือในเรื่องของกล้อง Ultra Wide ที่ยังมีอยู่นะคะที่ชาวบ้านนั้นก็ได้ทยอยตัดทิ้งกันไปหมดแล้วนั่นเองนะคะนี่คือ Galaxy A24 แบบพรีวิวนะใครที่คิดว่าดูดีมีชาติตระกูลก็สามารถบอกนดุจได้คุณเห็นรอยนิ้วมือไหมคะนี่เราคือรีวิวเราพูดตรงๆแต่เอาจริงนะเวลาเช็ดมาแล้วมันก็สวยดีนะแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกแล้วกันแต่ประสิทธิภาพนี่ถือว่าโอเคเลยนะในตัวของกล้องต่างๆที่ให้มาจอภาพแบตเตอรี่ 5,000 นะคะรองรับชาร์จเร็ว 25 วัตต์หวังว่าตัว Galaxy A24 ตัวนี้จะทำให้คุณผู้ชมนั้นหวั่นไหวได้บ้างนะคะแล้วก็ไปอุดหนุนซัมซุงกันเหมือนเดิมนะคะอย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ซัมซุงไว้ใจได้เสมอคืออะไรคุณผู้ชมรู้ไหมซอฟต์แวร์ โปรแกรมซอฟต์แวร์การใช้งานต่างๆนี่คือสิ่งที่ซัมซุงไว้ใจได้เสมอก็หวังว่าจะทำให้คุณผู้ชมหวั่นไหวได้แล้วก็ไปซื้อกันนะคะเจอกันใหม่เทปหน้าค่ะสวัสดีจ้า